ฮัลโหลวันนี้มาร้องเพลง ตามที่พูดไว้ในไอเนี่ยก็คือว่าตอนแรกจะเต้นกาโวถ้าถึงตอนแรกจะเต้นกาโวใช่ป่ะถ้าถึงแบบ112เอ้ยถ้าถึง100ไลค์อะแล้วเสือก112ไอ้สัส แล้วมันเต้น ไม่อยากเต้นอะ แรดเนี่ย ร้องเพลงก่อน <coughs> ร้องเพลงแทนนะแค่ อ้วนปะ <coughs> ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้นข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ น่าเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาก่อนรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม เพลงนี้ใครขอวะวิว มั้ง นั่นแหละวิวน่าจะขอแหละ อ่ะอีเพลงนี้ไอ้ฟอสบอกให้ร้อง ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม ที่ให้ไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉันฝืนเก็บเรื่องความรู้สึกทุกสิ่งเพลงนี้ฟอสขอ ไม่ถามในเฟซไง แล้วกล้องกูตกอีกไอ้สัส มา Let it go กูเป็นเอลซ่าเนี่ย The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm a queen. The wind is howling like this whirling storm inside. Couldn't keep it in, how knows I. ท่อนนี้กูร้องไม่ได้มันต่ำไป Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't fear, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away, you slam the door. I don't care what they going to say. Let the storm rage on. They come everybody me anyway. พอแล้ว It's funny how storm this ten makes everything seems wrong. And it feels one can't control me, can't get to me at all. ไม่เอาเพลงนี้ร้องเยอะอะวางโอ๊ยเหี้ยขาเสื้อกูก็ขึ้นไปขนาดนี้เลย ไม่เคยร้องเลยเพลงเนี้ยแต่เพราะดีนะ แต่ไม่เคยร้อง เป็นร้อยเป็นพันที่เธอทำให้เธอและฉันดูเหมือนยิ่งรักยิ่งห่างเหตุใดความรักที่พบทุกอย่างบางสิ่งกลับดูขาดหายสุดท้ายก็หาไม่เจอเป็นเพราะเราต่างกันบนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจากอยากให้เธอรู้เอาไว้อย่างฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิมอย่างน้อยให้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลยไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ เยอะว่ะ เอ้ยนั่นมาเอาไปไว้ไหนสวยกว่า ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา ฉันพี่ปากจะห้ามเพลงก็ไม่หายเงาปากเลยนิดเนอ คงไม่ว่างและขอกันบ้างเธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าแค่มาเจอแต่เธอ เดี๋ยวจะพาไปยิ้มให้ใคร เปลี่ยนเพลงดีกว่า ท่อนแรกร้องมาเป็น กับรถคันแรกคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ให้เราและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพอจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมน้องผมงงแงจนผมพอตามใจมันต้องทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจนี่โตเกินไว้หรือเปล่า นี่คือเงาและใจมันใหญ่ไป พอครับก็ว่าความรักมันมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้ว่ามีใครที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าคนคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายแล้วผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง <coughs> น้ำลายสำลัก ได้มี กูร้องผิดอีกแล้ว ไม่ร้องแล้ว ก็รู้พอทนไม่ใช่ท่อนเนี้ย